อยู่ๆก็ได้เสียเลือดโอ้
Oh, that was intense.
เดือดเกิน
You said it.
ไหนพูดเองนะ ไม่พอ อ๋อหลอนไปเอง
Here, patch yourself up.
นี่รักษาตัวเองซะ
Appreciate it.
ขอบคุณครับ นี่ไงสอนวิธีคราฟแล้ว โอเคแล้วก็ใช้ซะ โอเค ในนี้มีอะไร ใช้มีดฟก ทำไมต้องใช้ไหนดูสิ
All right.
แล้วเราเสียมีดไปแล้ว เดี๋ยวให้คราฟใหม่ก็ได้ มีสูตรคราฟแล้ว ไม่มีอะไรเก็บแล้วหรอ แค่นี้จริงเหรอ น้อยจัง ขวดเต็ม น่าจะมีแค่นี้นะ เก็บ ไปครบละ เดินบนตึกเอียงนี่มันน่ากลัว
Let's get the hell out of here.
เสียงมันเดิน ในนี้
Oh boy.
โอเคไม่มีของไปกันดีกว่า เราเสียเวลาเยอะแหละ เดี๋ยวนะ ต้องไปยังไง ไม่ใช่ทางนี้ใช่ไหม
Up there. Look.
ดูมันนั่นสิ
Yeesh.
ไม่ตายดิ โอเคครับ
Get me up there. I'll check it out.
ส่วนฉันขึ้นข้างบนจะไปดูให้ ได้เลยคุณผู้ หญิง
Just see if there's a way through.
แค่ดูว่ามีทางไปหรือเปล่านะ
Okay.
โอเค
It's clear.
ปลอดภัย
Come on, Ellie.
มาเร็วดิ
All right, kid, you're up.
เอาละนะหนูขึ้นไปก่อน
Come on.
ไปเร็ว
You got it.
รับทราบ
There you go.
อย่างนั้นแหละ
Okay.
โอเค
Come on, big guy. Let's go.
เอาเลยพี่บึ้ม
Oh. Okay.
โอเค ถ้างั้น
Shit.
Clicker
Go, go.
โอ้ย นี่คือ Clicker นะ มันตาบอด แต่สัมผัสการได้ยินมันดี เปลี่ยนได้แนะนำศัตรูละ ใช้การหลอกล่อจากเสียง เฮ้ย อีกแล้ว ชอบเปลี่ยน ชอบงงปุ่ม ไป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 
That's all right. Over this way.
นั่นแหละทางออกบนนั่งร้าน ชิบหาย ต้องล่อไปทางนู้น เอาอีกแล้ว หลงปุ่ม นู่นเลยไปนู่นเลยไปไปไปเอลลี่ขึ้นเร็วๆ โอเค ไปกันต่อ อุ้ยเกือบตก เอลลี่เนี่ยฮะ
I think that's it.
น่าจะรอดแล้วแหละเอลลี่ไม่เป็นไรนะ
Ellie, you okay?
Other than shitting my pants?
นอกจากเกือบจะอึราดก็ไม่เป็นไร
Let's go.
The stairwell's blocked.
บันไดถูกปิด เราควรกลับขึ้นไปไหม
Should we go back up?
ก็ไม่เสมอไป หรือเปล่านะ แรงเยอะจัง
Here you go, ladies.
เอาเลยสาวๆ
All right. Come on.
เอาเลยเอาดิ แล้วเรา
This is crazy.
นี่มันบ้า มากๆน่ากลัวด้วย
Just don't look down.
อย่ามองลงไป
Are you serious?
อะไร เอาจริงดิ
Huh? 20-year-old platforms exposed to wind.
ร่างเก่าอายุ
What could possibly go wrong?
20 ปีตากฝน แล้วถ้าโดนระเบิดอีก โห
Jesus.
น่ากลัวได้อะ โอ้โห โดดลงมาที
Come on, Ellie.
Yeah.
เดี๋ยวเข้าเอลี่ ได้
Don't look down.
อย่ามองลง ไปแค่อย่ามอง
Just don't look down.
ลงไป
You're okay.
เดี๋ยวไม่เป็นไร หรอก
We got a way through.
เรามีทางที่ต้องไปต่อ อุ้ย เสียว เอลี่เหมือนจะกลัวความสูงหรือเปล่า แต่แล้วมันก็น่ากลัวจริงนะ นี่อย่าเดินชนฉันสิ เพื่อเปิดไฟฉาย นี่เราก็ลืมเปิดไฟฉายตลอด ปืน
Runners.
มี clicker อีก
I'll go check it out.
เดี๋ยวจะไปเช็คดู
Stay with the girl.
ไปอยู่กับเด็กวะ อาวุธใหม่ลูกโม่ โอเค อ๋อ โอเคเข้าใจละ บังคับเปลี่ยนเหรอ 6 นัดมาใช้ก่อนนะ เพราะเราจะต้องไปดู clicker ไม่ใช่ทางนี้ ครับผมเดาผิดตลอดเลยทางนั้นแหละ ของค้าพอปะ ไม่พอ หมา ค่อยๆค่อยๆ อุ้ย เดี๋ยวเราตัวนี้เดินไปก่อนแล้วค่อยจับตอนเดินไป โอเคค่อยๆค่อยๆ จับ แล้วก็เบาๆ ต้องใช้ โอเค ไอ้ตัวนี้ ต้องใช้โค้ดโอเค แล้วก็เสียมีด ไปทันที เก็บกระสุนปืน สารภาพก่อนว่าเมื่อกี้พลาดนะ พลาดไป เลยต้องมาขามีดใหม่ ถ้ารอบเล่นได้เรารอบเล่นก่อนฮะ ไม่อยากให้มันแตกเออ ไม่ใช่ เงียบฟังหูฟังเสียงไม่ได้ ไม่ต้อง เงียบฟังหูเฉยเลยผม โอเคได้พอดี ฟาดเต็มแรง เขี่ยไหม
All right, come on down.
เอาละลงมาได้แล้ว รอบเลนจนเคลียร์นะ
I'm impressed, Joel.
ฉันประทับ ใจเลยโจเอล ชิ
Let's just get out of here.
งั้นเราออกจากที่นี่กัน ทางนี้ใช่ไหม อ้าว เอ๊ะอ๋อ แล้วก็ขยันเดินวนจะได้ หนักโคตร
All right, Tess, go.
เร็ว เข้าเชสไปเร็ว
All right, hold on.
โอเคโอเครอเดี๋ยว
Here, this'll work.
น่าจะได้ เอาละช่วยฉันหน่อยเอลลี่ ได้ ปล่อยไม่ได้เลยโอเค เอาละ น่าจะได้ละ จอยสั่นขนาดนี้หนักจริง
See?
เห็นไหม
Doing all right?
ไม่เป็นไร
Uh-huh.
Here, patch yourself up.
เอานี่รักษาตัวเอง เอ๊ะ ไม่ได้เจ็บนี่ ให้ของมาก็ดี
Whoa.
ลงไปกัน อ๋อ ลงจริงเหรอ
Down we go.
โอเค
Yeah, let's get to it.
มันก็ไป กันเลย
You get through here. Watch your back.
เราทะลุผ่านทางนี้ได้ระวังหลังด้วย พยายามจะไปแบบเงียบๆเงียบๆให้ที่สุดนะฮะ
You know what I was thinking?
รู้ไหมฉันกำลังคิดว่าหลังจากเรากลับไปได้แล้วเราควรพักผ่อนกันบ้างนะ
A while.
You want to take it easy.
เธออยากพักผ่อนเหรอ
Hey, you're the one always going on about laying low.
นาย ก็เป็นคนที่อยากอยู่เงียบๆไม่ใช่หรือ ไง
And you always brush me off.
ส่วนเธอก็ชอบห้ามฉันอยู่เรื่อย
I won't this time.
ครั้งนี้ไม่ห้าม
I believe it when I see it.
ฉันจะเชื่อก็ต่อเมื่อเห็นได้เห็นกับตัว ได้เจอกับตัวได้เห็นเองอะไร เดี๋ยวนะ งั้นผมจะมา ถูกทางป่ะเนี่ย ผิดนะผิดนะ ตัวละครไม่ลงมาด้วย ผ่านทางนี้มา ไม่ใช่ผ่านทางนี้มา อะไรเนี่ย รอดปะเนี่ยเกมนี้ผมเล่นรอดปะเนี่ย มันฟาดจริง อันนี้ ไปตามซาก จะต้องเจออะไรอีกนะ อย่างน้อยก็ clicker นะ
Through here.
ผ่านทางนี้ไป ครับอะไรได้แล้วก็เฮ้ยมีด ของสำคัญ จะ Clicker ก็ใช้เลยครับอย่าไปเสียดาย เดี๋ยวจะแย่เอา
Tess, down here.
เอ็ดข้างล่าง ขวดน้ำมัน ระเบิดขวดทำให้เกิดเพลิงไหม้ กด L2 ค้างเล็ง และกด R2 เพื่อโยนอ๋อมันโยนขวดปกติ
Look at his sleeve.
ที่แขนเสื้อเขา
Firefly.
ไฟไฟ
Yep. These guys aren't doing well in or out of the city.
ใช่คนพวกนี้อยู่ข้างนอกเมือง
I just hope there's someone alive to meet us at the drop-off.
ในเมืองก็ไปไม่ได้สวย หวังว่าจะ มีชีวิตรอดไปใน
It's gonna be fine.
ที่ที่เราจะไปนะ เช็คก่อนโอเค ไม่ตกหล่นเลยนะมี20 อันแล้วเหรอ อ๋อ เพราะว่ากดไม่ไป มันต้องอัปเกรดนี้ก่อนใช่ไหม ไปพบไฟไฟทีม2ที่ตึกแคปิตอลเด็กผู้หญิงสูง5 ต่อ 3อายุ14ผมแดง
They're from the quarantine zone.
153 ป่ะ 53 เซนป่ะ
See? They're not our guys.
เห็นไหมมันไม่ใช่คนเลย โอ้ย Clicker
Over there, see him?
ทางนั้นเห็นมันละ
Shit.
เย่ใช่ปะ
God, we're almost out.
เราจะออกไม่ได้อยู่ แล้วเชียว
Okay, Joel, you take point. I'll watch the rear.
โอเคเจเอลนายนำ ฉันจะระวังหลังเอลี่
Ellie, no matter what, you stay right on his heels.
ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นตามเข้าไปติดๆแน่นอน
Sure. You stay sharp.
I got it.
ระวังด้วยเข้าใจละ มันไม่ให้ระเบิดไฟมาทำไมนะ หลบก่อนนะหลบก่อน เปิดไฟไหม้กันเต็มเลย อุ้ย ขอเช็คคราฟของก่อนนะ เปิดขวดได้แล้วใช่ไหม แสบของแจก เอาไปอีกขวดหนึ่งไป มันยังไม่เห็นเราใช่ไหม หวังว่ามันยังไม่เห็นเรานะ มันก็ถึกซะเหลือเกิน อันนี้ เงียบแล้ว ตัวนี้มาตัวนี้ อยู่นิ่งไว้ ถ้าไม่ขยับมันจะไม่ได้ยิน ให้มันหลังไปก่อนนะ เบรกไว้มันเปลี่ยนนะ โอเค ออก อย่าทำให้เราตกใจดิ
Oh, man.
โอ้โอ้ เดี๋ยว แล้วมันเดินไปด้วยกัน จะเคลียร์ยังไงกันนะ ระเบิดไฟไม่ตายด้วยนะ ไปไหน เดี๋ยวกัน ของให้ค้าอีกไหม เป็นพกเต็มแล้ว เดเร็กที่ร้านหนังสืออนุญาตให้พวกเราใช้ตู้เซฟของเขา คืนนี้ตอนปิดตู้ ช่วยเอาข้าวของของฉันไปใส่ในนั้นด้วย34378 34378เอาอันนี้ไปด้วยได้ไหม แล้ว clicker 2ตัวใช่ไหม เช็คก่อนนะว่า craft มีดได้ยัง ไม่มีของ craft มีด ต้องเก็บตัวหนึ่งก่อน ไม่ใช่ clicker ไหมไม่ใช่ ประหยัดประหยัดเน้นประหยัด ตู้เซฟก่อนนะ
On your right.
ทางขวาโอเค ขอบคุณที่บอก เราไปจัดการตัวนี้กันนะ จังหวะน้อยมาก กดไม่ทันนี่ แย่เลย โอเค อยู่ที่เราต้องไปใช่ไหม
Clicker.
Okay.
ไปดูกันไม่เห็นใช่ไหม โอเค ตู้เซฟอยู่นี่34378ป่ะ ขอเดาก่อนนะครับค่อยเปิด3 4ต้องหมุนเงี้ยเหรอ งั้นก็ทางนี้ดีกว่า3 4ก่อน3 4 3ลืมเดี๋ยวนะขอดูเอกสารเลยกันนะ นิ่งไว้ นิ่งไว้ ให้เขาเดินไป3 4 3 7 8ก็คือ03ใช่ปะ เป็น03 03แล้วก็43เลย แล้วก็78โอเค อู้ เหล็ก ตอนนี้คือไม่มีต่อกรกับ Clicker แล้ว เราได้ตู้เซฟแล้วเราควรไปนะ รอไปดูหน่อย ไปต่อกันนะ ทางนี้ใช่ไหมไม่ใช่
Clicker.
This way.
Clicker อีกแล้ว
Almost out of this come on.
โอ้ย พ่อมันปะเนี่ย
Joel, over there.
เฮ้ยทางนี้
Hate those things.
ชิดเยอะไปหมด นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้
All right, come on.
เดี๋ยวเข้าไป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 
Hey.
ขึ้นดิโจขึ้นดิโจเอล โอ้ยเกือบ ไปแบบ safe safe เอลเลีย ขึ้นมา โอเคไปต่อนะ โอ้
Holy shit.
ไม่ตายดิ
We actually made it.
เรารอดไปได้จริงๆด้วย ลุ้นลุ้นจริงทุกคนไม่เป็นไรนะ
Okay.
Yes.
ใช่ไปกัน ต่อ
Let's move.
You guys are pretty good at this stuff.
ก็คุณเก่งสุดๆเลยฮะ
It's called luck,
เรียกว่าดวง ดี
and it is gonna run out.
มันกำลังจะหมดแล้ว ดวงจะหมดแล้วเหรอ อย่าว่ากันสิ
It's where we going, Tess?
ไปทางไหนเทีย อาคารรัฐสภา
Capitol building's in this direction.
ทางนี้ แน่นะ เราจะไปถึงรัฐสภาพานี้ไหมเนี่ยไม่น่าเนาะ
How do we get up over this truck?
เราจะหารถบรรทุกนี่ยังไง
Let's see what we can find.
มาดูกันว่าหาเจออะไรบ้างหาอะไรเจอบ้าง ค่อยๆ ค่อยๆ เบาๆ ย่องย่องเนียนๆอย่าแตกตื่น โอเค เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง ฟาดเต็มแรง เต็มแรงจริง เขารู้ผ่านเฉย
Here we go.
โอเคเอาแล้วนะ เอาไปไว้ไหน ซ้ายมือใช่ไหม โอเค รถบรรทุก ที่ขวางทาง Let's go โอ้ขึ้นได้ตัวละคร ขึ้นได้
Climb on up.
ปีนขึ้นมา เอาละ
All right.
ไปต่อ ค้างกดค้าง
What? I don't hear anything.
เงียบ อะไรไม่ดีเลย เลย
Okay, double time.
เห็นเล่นมือ แย่แล้ว
They're coming.
พวกมันมาแล้วพวกมาแล้วรู้แล้วรู้ แล้ว
Okay, that's good, that's good, go!
โอเคโอเคเข้าไปเข้าไปเข้าไป โอเค เร็ว อยู่ อย่างเยอะ
You got something on your shoe.
โอ้มีอะไรตรงรองเท้าคุณด้วย โอเค
Gross.
เย่
Okay, how do we get out of this place?
โอเค ทีนี้เราจะออกที่นี่ ยังไง
Let's find out.
ก็มาหาทางดูกัน โต๊ะเครื่องมือโอเค
So Marlene thinks you're immune?
มารีนรู้ไหมว่าเธอมีภูมิคุ้มกัน
Well, she believes.
ก็ใช่เธอเชื่อแบบนั้น
Well, how were you bitten?
แล้วเธอ ถูกกัดได้ยังไงแบบว่าเธอต้องไปที่ไหนมาใช่ไหมเธอไม่น่าจะ
You must have been somewhere you shouldn't to find an infected zone.
Yeah,
เป็นผู้ติดเชื้อเองใช่
I'd sneak out.
หนูแอบออกไปหนูอยู่ โรงเรียนประจำนะ
I was in this military boarding school.
You'd sneak out?
You know,
เธอที่แอบออกไปแ ล้วก็สำรวจเมืองหนูอยู่ที่ห้างตอนที่ไปเจอผู้ติดเชื้อเข้า
explore the city. I was in the mall when I ran into infected.
That place is completely off limits.
ที่นั่นมันเขตห่วงห้าม นะ
How did you get in there?
เธอเข้าไปได้ยังไง
I had my ways.
หนูก็มีวิธียังไงก็เถอะ พวก คุณเรียกว่า runner กัดหนูเข้าแล้วก็อย่างนั้นอ่ะ
Anyways, one of those, what you guys call runners, bit me, and that was that.
ลองไม่รู้อธิบายไงเข้าใจละ
I see. Were you with Marlene when you were bitten?
แล้วมารีนอยู่กับเธอเหรอตอนที่ถูกกัดไม่
No. I went to her for help afterwards.
หนูไปขอความช่วยเหลือจากเธอทีหลัง
Knowing her, I'm surprised she didn't shoot you.
ฉันรู้จัก เธอนะเขาบอกว่าแปลกใจมาก
She almost did.
ก็เกือบเกือบแล้ว นะ
Hope she's all right.
หวังว่าเธอจะไม่ เป็นไร
I told you.
ฉันบอกไปแล้วเธอไม่เป็นไรหรอก
She's gonna be fine.
โอเค คุยเสร็จผมจะดูโต๊ะ เอาละ
All right, let's see what we got.
ไหนดูซิว่ามีอะไร ผมใช้อุปกรณ์ระดับหนึ่ง กำลังคิดอยู่ว่าใช้ปืนอะไรดี ขอเช็คหน่อย ผมว่าจะใช้ตัวนี้ก่อนนะ จากการยิง แต่งปืนอย่างเท่ ก็ ความจุเพิ่มหน่อยดีกว่า ไม่พอ อ๋อต้องใช้อันนี้ ไม่ได้ละ เนี่ย แต่งเผื่อไว้ ยังไงก็ใช้2ปืนนี้ไปก่อนเนาะ ช่วงแรก ขอไปฟาร์มใหม่นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันต้องฟาร์มแบบหนักๆเลยเนี่ย ผมอาจจะ ไม่ได้เอาเข้ามาในนี้นะ ตัดแยกไปเลย part ฟาร์มก็
That'll do nicely.
น่าจะใช้ได้ดีเลย part ฟาร์มก็ไม่น่าจะได้ลง แล้วก็จะแยกไปฟาร์มแบบ นอกรอบอีกทีหนึ่งเลยนะโอเค เราจะตัดเฉพาะพวกโซนในเรื่องหลักๆดีกว่าเนาะโอเค เดี๋ยวขอตัด part ตรงนี้ก่อนนะครับ สำหรับ part นี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน Good night and sleep well แล้วเจอกัน bye ครับ